สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลเกมรวมถึงสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ของตัวเกมในเครือ Step Hero Metaverse กันนะครับผมหนึ่งนะครับผมสำหรับคอเกม Gunfire Hero นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าถ้าคุณเคลียร์ด่าน World 8 นะครับ Rocky Island นะครับ ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายของ Story Mode คุณก็ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นใน Endless Mode นะครับ ซึ่งรายละเอียดของรางวัลและจำนวนจี้ที่ต้องใช้หรือไม่ใช้ยังไงเนี่ยแอดยังไม่มีข้อมูลมานะ ใครพอที่จะผ่านแล้วก็ลองฝากลิงก์วิดีโอหรือฝากข้อมูลกันไว้ได้นะครับ เพราะจากที่ได้ยินจากทีมพัฒนานะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวในเร็วๆนี้นะครับก็จะประกาศรายละเอียดของรางวัลในโหมด Endless Mode มานะ2นะครับสำหรับคนที่กำลังหาวิธีผ่านด่านเวอร์5เนี่ยจากที่แอดสำรวจมานะจะเป็นจะต้องมีปืนนะครับ อย่างน้อยนะฮะก็ควรจะมี Common Loop Rifle นะครับบวก 5 ขึ้นไป และก็ไปลุ้น perk ดีๆเอาในแต่ละด่านนะครับเพราะแอดก็เห็นหลายคนใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์นะ ผ่านมาได้นะครับด่าน 5 แล้วก็บางคนก็หลาย ID ซะด้วยภายในอาทิตย์เดียว 3 เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ Gunfire Hero เขามี Battle Chest ขายด้วยนะ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ market.stephero.io/chest/gunfire ก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภท ก็คือ Silver Golden แล้วก็ Hero Chest ซึ่งราคา Silver เนี่ยจะเท่ากับ 0.075 BNB นะ ราคา BNB ปัจจุบันตอนนี้คือ 1 BNB เท่ากับ 383 US ดอลลาร์นะครับ หรือ Silver Chest เนี่ยก็จะประมาณ 28 US ดอลลาร์หรือ 930 บาทไทยนะครับ ในส่วน Golden Chest จะราคา 0.25 BNB หรือราว 95 US ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ 3,150 บาท และ Hero Chest นะครับก็จะขายในราคา 0.125 BNB หรือเท่ากับ 48 US ดอลลาร์หรือ 1,590 บาทไทย ในหัวข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 หลายคนที่เล่น Gunfire Hero เนี่ยคงเจอบั๊กหลายอย่างกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีฟอร์มการแจ้งบั๊กให้กรอกแล้วนะ แล้วก็ตามลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครเจอบั๊กอะไรแปลกๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ลองส่งไปให้ทางทีมผู้พัฒนาเขาได้ลองแก้ไขกันนะ หรือถ้าเจอบั๊กอะไรเนี่ยก็ขอให้รีบออกจากเกมนะครับ อย่าไปฝืนเล่นนะ อย่าไปฝืนจะทำผิดกฎเขาไม่งั้นอาจจะโดนแบนได้ ทีมงานนั้นก็ได้พยายามที่จะแก้ไขนะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตเวอร์ชันของตัวเกม หรือตอนประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ และส่วนการ withdraw หรือถอนเงินถอนไอเทมในการออกมาขายก็ยังต้องรอประกาศจากทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ประกาศใน Discord หรือ Telegram นะครับ หรือจะตาม Step Hero Thailand Facebook ก็ได้นะครับผม หัวข้อที่ 5 นะครับ ข่าวต่อไปนี้ก็จะประกาศถึงว่าทางทีมงาน Step Hero Multiverse เนี่ยก็เปิดรับสมัคร The Evangelist นะครับ ก็มีหน้าที่คล้ายๆกับช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆในเกมนะครับ การอัปเดตต่างๆ ผ่านทางวิดีโอ ผ่านทางบทความนะครับ ก็มีหน้าที่คล้ายๆกับยูทูบเบอร์หรือโปรโมเตอร์ให้กับตัวเกมนะครับ โดยจะมีรายละเอียดและข้อมูลต่างๆ หรือผลตอบแทนเนี่ยตามลิงก์ที่ผมได้จะแปะไว้ในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับผม ข้อดีของการเป็น The Evangelist เนี่ย คุณก็จะอาจจะรู้ข่าวสารและอัปเดตภายในเกมก่อนใครนะครับทำให้คุณสามารถวางแผนส่วนตัวได้นะ ว่าจะลงทุนอะไรกับเกมนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกมมันไปได้ดี บริษัทไปดี เราก็จะสามารถเติบโตขึ้นไปพร้อมกับบริษัทนี้นะครับ ใครที่ว่างงานและสนใจศึกษางานในวงการเกม DeFi GameFi พวกนี้ก็ลองอ่านรายละเอียดดูก่อนนะครับ ไม่เสียหาย หัวข้อที่ 6 นะครับ ตอนนี้ก็สามารถพูดได้ว่าหลายคนเนี่ยสามารถหารายได้ได้จากเกม Gunfire Hero กันแล้วนะ บางคนก็ฟาร์มผสมปืนแล้วก็ออกมาขาย บางคนก็ถอนเหรียญออกมาขาย หรือบางคนก็เล่นหลาย ๆ ID และมีการทำแผนการลงทุนส่วนตัวของตัวเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแชร์ก็สามารถแชร์กันมาได้นะครับ ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ในหัวข้อที่ 7 นะครับ ก็ใกล้แล้วเข้ามานะครับสำหรับ Step Hero ในเวอร์ชัน Mainnet นะครับ เตรียมลงปล่อยให้ผู้เล่นทุกคนได้เล่นแล้วนะ ตอนนี้ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ หรือว่าต้องการจะลงทุนเนี่ย ก็เตรียมตัวซื้อ NFT รอไว้ได้เลยนะ ราคาตอนนี้ในตลาดถูกมาก ๆ เลยทีเดียว หัวข้อที่ 8 นะครับสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะครับ ที่ใครอยากได้เหรียญฮีโร่หรือ NFT ฟรีๆ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยกับทาง Step Hero ที่เขาได้จัดขึ้นทาง Telegram หรือ Facebook Page ของเขานะครับ ซึ่งบางอาทิตย์ก็มีการแจก AirDrop ฟรีๆ กันด้วยนะ ลองไปติดตามในช่องทางของเขาดูนะครับ ถ้าใครอยากได้ของฟรี สุดท้ายนะครับ ขอฝากว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นการลงทุนส่วนตัวก็คือราคาของจะแนะนำว่าตอนนี้ราคาของฮีโร่เนี่ยถูกมากๆนะครับ ตอนนี้น่าลงทุนซื้อมากๆเลยนะ เพราะเมื่อ 3 เดือนก่อนเนี่ยผมส่วนตัวนะลงทุนไปเกือบ 500,000 บาท แล้วก็ได้ NFT มาราวๆ40 กว่าตัวนะ และเหรียญฮีโร่ที่ผมถือครองว่ามีแค่ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะฮะ หมายถึง 5,000 ฮีโร่โทเค็นนะครับ ปัจจุบันเนี่ย 500,000 บาทของผมเนี่ยก็สามารถซื้อเหรียญฮีโร่โทเค็นได้ถึง 133,000 เหรียญทีเดียวนะ 5,000 กับ 130,000 อ่ะ คิดดูแล้วกันว่ามันต่างขนาดไหน ก็ถ้าใครสนใจจะเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับ เก็งมูลค่าเหรียญฮีโร่โทเค็นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ก็จบลงมาแล้วกับการอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ Step Hero Multiverse นะครับในรอบที่ผ่านมา อนาคตมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะรีบมารายงานให้ทุกคนทราบอย่างแน่นอนครับ